รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อนุสาวรีย์ตัวพระองค์ท่านเนี่ยซึ่งหล่อด้วยสำริดเนี่ยครับสูงถึงสองเท่าครึ่ง คิดดูครับมันหึมาขนาดไหนใหญ่ขนาดไหน
สมเด็จพระเจ้าตากสินมีความผูกพันไม่ว่าเมืองจันทร์ไม่ว่ากรุงธนบุรีหรือไม่ว่าจังหวัดตาก เพราะจังหวัดตากเป็นจังหวัดแรกที่พระองค์ได้มาขึ้นครองเมืองตรงนี้ เพราะฉะนั้นท่าประทับนั่งของท่านก็คือว่า เป็นท่าที่ครองเมือง ทรงพระมาลาแล้วก็มี ดาบพระแสงดาบไว้อยู่ตรงพระเพลานะฮะ เป็นท่าที่ผมว่า เป็นท่าที่มีความสุขมากที่สุด
ทุกท่านได้เห็นอยู่นะครับเป็นแบบที่จัดสร้างที่เป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรง ม้าท่ากระโจนนะครับชูพระแสงดาบไปข้างหน้าแล้วก็มีทหารเอกสี่นายนะครับที่ขนาบข้างคอยระวังภัยนะครับที่พื้นดิน
หากกล่าวถึงความสูญเสียจากภัยสงครามในอดีตแล้ว การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองให้กับพม่าในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชนชาติไทย หากแต่ในยุคนั้น คนไทยได้มีผู้นำที่กล้าหาญคือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่แวดล้อมด้วยเหล่าทหารกล้าและนักรบที่ยอมพลีชีพเพื่อชาติไทย รวมพลังเข้าต่อสู้กับทัพพม่าที่ยึดครองกรุงศรีอยุธยาในครั้งนั้นจนสำเร็จ แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกรุงศรีอยุธยามากเกินกว่าที่จะซ่อมแซมได้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงได้สถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี และปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ รัชสมัยของพระองค์ดำรงอยู่เพียง สิบห้า ปี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็เสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยมีพระชนมายุเพียง สี่สิบแปด พรรษาเท่านั้น แม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตไปแล้ว ประชาชนทั่วพื้นแผ่นดิน ต่างยังคงรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ตลอดมา การแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือที่นิยมเรียกกันสั้นๆว่า พระเจ้าตากนั้น กระทำกันโดยวิธีต่างๆกัน การสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์หรือพระบรมราชานุสรณ์เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำกันเป็นจำนวนมาก
ในสมัยพระยาพหลนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรีมีประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ย พร้อมด้วยนายทองอยู่สุขพัฒน์ เป็นผู้ดำเนินการติดต่อ กับรัฐบาล เพื่อ ขอความเห็นชอบในการที่จะ สร้างอนุสาวรีย์นี้ในสมัยนั้น ไม่มีการตอบสนองนะฮะในพศนั้นไม่มีการตอบสนองเงียบไปเลย แล้วก็ อีกปีรุ่งขึ้นประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้คณะเดิมกันนี่ก็ ทำเรื่องใหม่ ถึงพระยาพหลแล้วก็คณะรัฐมนตรี แต่ว่า ได้ไปเชิญเอา พระองค์เจ้าอาทิตย์มาเป็นกรรมการร่วมด้วยแล้วก็ปรึกษากับกรมพระยานิริศราธิรัตวงศ์ทำเรื่องถึงคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเห็นชอบด้วยก็สั่งลงมา ให้กรมศิลปากรดำเนินการก่อสร้างได้แต่ว่ายังไม่ทันไรเลยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเกิดเกิดก่อน ก็ยุติกันไปแต่ว่าตอนนั้นก็เปลี่ยนรัฐบาลไปหลายรัฐบาลนะฮะ จากรัฐบาล พระยาพหลก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป จนกระทั่งมาถึงรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ในพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเริ่มกันใหม่อีกแล้วก็มอบให้กรมศิลปากร เป็นผู้ดำเนินการสร้างศาสตราจารย์ศิลป์พิรศรี นะครับเป็นคน ออกแบบแล้วก็ปั้น โอ้ถ้าเรา ลงไปมองดูนะฮะสมมุติว่ามองดูดูจากพื้นเนี่ย ขึ้นไปบนอนุสาวรีย์ของท่านเนี่ยพระบรมราชานุสาวรีย์ท่าน จะเห็นความสูงเนี่ยจากพื้นเนี่ยถึงถึงฐานอนุสาวรีย์ข้างบนเนี่ยสิบห้าเมตร สิบห้าเมตรนะครับแล้วความสูง อนุสาวรีย์ตัวพระองค์ท่านเนี่ยซึ่งหล่อด้วยสำริดเนี่ยครับ สูงถึง สองเท่าครึ่ง คิดดูครับมันหึมาขนาดไหนใหญ่ขนาดไหน พระองค์แต่งตัวเต็มยศ กษัตริย์นักรบ เรามองดูมีความสง่างามมากผึ่งผายสง่างาม และงดงามจริงๆยืนอยู่แล้วม้าทรงเนี่ย สงบนิ่งกล้ามเนื้อเกร็งนะครับ พร้อมที่จะโผนไปข้างหน้า ตลอดเวลา คือการเกร็งของม้าเนี่ย เมื่อม้าจะพร้อมที่จะ ขยับออกไปเนี่ยจะโดดเนี่ยมันจะเกร็งไปหมดเลย จะเกร็งไปหมดเลยแม้กระทั่งหางม้าก็ จะกระดกขึ้น กระดกขึ้นแต่ว่าเราจับเอาวินาทีนั้นที่หางม้ากระดกสะบัดปั๊บเนี่ย จับตรงนั้น ก็ เป็นอารมณ์ศิลปินนะฮะผู้สร้างใน ท่านท่านอาจารย์ศิลป์นะ กรมศิลปากรดำเนินการสร้างเสร็จในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตอกนั้นก็ตกแต่งกันเรื่อยมา จน เสร็จนะฮะประมาณวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
การที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้เอกราชได้ในครั้งนั้น พระองค์ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตเป็นเพียงเจ้าพระยาวชิรปราการปกครองเมืองตากเท่านั้น จึงมีความจำเป็นต้องเสด็จไปยังหัวเมืองต่างๆเพื่อรวบรวมไพร่พลให้มีจำนวนมากพอที่จะกลับมาสู้กับข้าศึกได้ พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์จึงปรากฏในที่ต่างๆที่เสด็จผ่านไปเป็นจำนวนมาก
เรื่องนี้เกิดไป เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตอนนั้นผมก็ยังไม่เกิดนะครับผม มันประมาณหกสิบกว่าปีขึ้นมาแล้วก็คือในช่างจำรัดสืบสิรินะครับ ได้มีความคิดเห็นว่า เราน่าจะสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้นนะฮะของสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยนะฮะเพราะเดิมพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ที่ฝั่งขนู้นก็คือเมืองป่าม่วงซึ่งเป็นเมืองเก่าโบราณของจังหวัดตาก ก็มีความคิดว่าน่าจะสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์แล้วก็เอามาประดับไว้อยู่ในฝั่งนี้ เพราะจังหวัดตากเมืองเก่าเนี่ยอยู่ที่บริเวณป่ามะม่วงแต่หลังรัชกาลที่สองเนี่ย ได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองระแหง เมืองป่ามะม่วงกับเมืองระแหงเป็นเมืองคู่แฝดกัน พอย้ายมาปุ๊บเนี่ยก็ อยู่รัชกาลที่สองจนถึงรัชกาลที่เก้านี้ก็มีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งแรก ในท่าประทับนั่งเกิดขึ้นครับคนที่ออกแบบก็คือ น่าจะรู้จักกันดีครับศาสตราจารย์สิงห์ ธีรศรีนะฮะแต่ท่านไม่ได้เป็นคนปั้นนะฮะท่านให้ลูกศิษย์ท่านเป็นคนปั้นนะครับ ตอนนั้นก็คงมีแนวความคิดที่ที่จะทำหลายๆที่นะฮะหมายเพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมีความผูกพันไม่ว่าเมืองจันทร์ไม่ว่ากรุงธนบุรีหรือไม่ว่าจังหวัดตาก เพราะจังหวัดตากเป็นจังหวัดแรกที่พระองค์ได้มาขึ้นครองเมืองตรงนี้เพราะฉะนั้นท่าประทับนั่งของท่านก็คือว่า เป็นท่าที่ครองเมือง ทรงพระมาลาแล้วก็มี ดาบพระแสงดาบไว้อยู่ตรงพระเพลานะฮะ เป็นท่าที่ผมว่า เป็นท่าที่มีความสุขมากที่สุดก็คือว่าท่าน ขึ้นครองราชย์ท่านก็ อยากให้ประชาชน มีความสงบสุข ร่มเย็นนะฮะ ถ้าครองเมืองต้องต้องยอมรับว่าท่านเป็นคนภาคกลางนะฮะแล้วท่านมาขึ้นครองเมืองแรกก็คือ ที่จังหวัดตากนะท่านอาจจะขึ้นมาเป็นหลวงยกบัตรบ้างเป็นพญาตากบ้างแล้วก็ แต่งตั้งเป็นเจ้าพญาตากบ้างอะไรต่างๆเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ยังมีความตาก ใช้จังหวัดตากเป็นเป็นชื่อแล้วก็พระองค์นามเดิมของท่านก็คือสินนะฮะก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยนะฮะ
สำหรับแนวคิดในการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็เริ่มด้วยเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับสมัยนั้นท่านวิชิตสุขวิริยะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับ ได้พิจารณาเห็นว่าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติ โดยเฉพาะบรรพบุรุษของชาวจันทบุรีเนี่ย ได้มีส่วนร่วมกับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการกู้เอกราชชาติไทยเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ ดังนั้น ในช่วงนั้นจะมีการพัฒนาเมืองจันทบุรีนะครับแล้วอนุสาวรีย์แห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่จะพัฒนา จังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับ จึงมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์นี้ขึ้นนะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนความจำของลูกหลานของวีรชน ในเรื่องเกี่ยวกับการรักชาติ สำหรับการออกแบบนะครับจังหวัดจันทบุรีได้ขอความร่วมมือกรมศิลปากรนะครับซึ่งออกแบบโดยอาจารย์สุพรศิระสงเคราะห์นะครับซึ่งเป็นประติมากร ผู้ออกแบบแล้วก็ได้ขอพระบรมราชานุญาตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะขอจัดสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับ ครับในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ทางจังหวัดก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบพระบรมราชานุสาวรีย์ ให้กับกรมศิลปากรให้ออกแบบ หลังจากนั้นกรมศิลปากรก็ออกแบบมาให้ทั้งหมดสามแบบที่ที่ที่เราที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะครับเป็นแบบที่จัดสร้างที่เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรง ม้าท่ากระโจนนะครับชูพระแสงดาบไปข้างหน้าแล้วก็มีทหารเอกสี่นายนะครับที่ขนาบข้างคอยระวังภัยนะครับที่ที่จัดสร้างที่เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรง ม้าท่ากระโจนนะครับชูพระแสงดาบไปข้างหน้าแล้วก็มีทหารเอกสี่นายนะครับที่ขนาบข้างคอยระวังภัยนะครับที่พื้นดินนะครับเป็นแบบที่คณะกรรมการเห็นว่าสวยงามแล้วก็ถูกใจนะครับ ของคณะกรรมการทั้งหมดนะครับเพราะแบบนี้เป็นแบบออกศึกแล้วก็ต้องชนะศึกนะครับแล้วก็เลยเห็นชอบให้สร้างเป็นแบบที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่เบื้องหลังผมนี้นะครับ สำหรับทหารเอกทั้งสี่นายที่ยืน ลายล้อมอยู่ที่ขาม้านะครับ ก็จะมีพระเชียงเงินนะครับซึ่งเป็นทหารที่ได้รับความไว้วางพระทัยสูงนะครับท่านที่สองก็คือพญาพิชัยดาบหักหรือพญาพิชัยอาสานะครับเป็นทหารราชองครักษ์คู่พระทัยของพระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีฝีมือในการควงดาบสองมือสู้ข้าศึกจนกระทั่งดาบหักไปข้างหนึ่งก็เลยได้ฉายาเป็นพญาพิชัยดาบหักนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือหลวงพรหมเสนานะครับเดิมนี่เป็นเจ้าคุ้ม เชียงทองนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือท่านหลวงราชเสน่หานะครับก็เป็นทหารเอกคู่พระทัยที่อยู่ในกลุ่มของทั้งสามท่านที่ผมได้กล่าวมานะครับ
ประการแรกเราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเนี่ยสิบห้าปีที่เราเสียกรุงแล้วเรา ประกาศเอกราชมาเนี่ยเราไม่โดนทำลายมากเท่าไหร่เสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยเรา สามารถกู้กรุงได้ภายในแปดเดือนก็ตามแต่สิ่งที่โดนทำลายมากก็คือบ้านเมืองแล้วก็ผู้คนบาดเจ็บล้มตายรวมทั้งมีการกวาดต้อนทรัพย์สินต่างๆไปเนี่ย ผมว่าบ้านเมืองตอนนั้นโหดร้ายมากนะ มันมีการ เผามีการทำลายต่างๆเนี่ยณวันนี้ผมยังก็ยังเห็นความแตกแยกของคน เอ่อคนประเทศไทยอยู่เห็นไหมแตกแยกกันมากเลยเราก็เกรงว่าถ้าบ้านเมืองเราไม่รักสามัคคีกันนะฮะ ในขณะที่ท่านกอบกู้มาแล้วเนี่ยเรายังทะเลาะกันอยู่เนี่ย เราก็เกรงว่า บ้านเมืองนี้อาจจะ เสียกรุงไปอีกเป็นครั้งที่สามนี่ว่าเสียกรุงคงไม่จะเสียกรุงในด้าน ลบ ต่อสู้อาจจะเป็นภัยทางเศรษฐกิจก็ตามในเรื่องการคอร์รัปชันต่างๆก็ตามในการแย่งผลประโยชน์ต่างๆก็ตามบ้านเมืองอาจจะโหดร้ายแล้วก็เกิด ภาวะ เศรษฐกิจล้มละลายแล้วก็คนเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเยอะอันเนี้ยก็อยากให้บ้านเมืองเรามารักสามัคคีกันครับช่วยกันแล้วก็ช่วยกันเสียสละแล้วก็ยึดตามรอยพระองค์ท่านในการเป็นผู้เสียสละนะฮะให้แก่บ้านเมืองต่างๆเนี่ยเพื่อที่ให้บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นต่อไปครับ
คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย ทรงกู้ชาตินะฮะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีแผ่นดินอยู่แล้วทรงขยายแผ่นดินออกไปกว้างขวางมากพวกเราก็ ต้องรักษาแผ่นดินนั้นแล้วก็ ต้องยึดถือ เคารพบูชาท่าน โดยการที่ มีความ ซื่อสัตย์ ต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พระบรมราชานุสรณ์ของบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ หรือแม้แต่อนุสรณ์สถานที่คนรุ่นหลังได้สร้างขึ้น ล้วนเป็นเครื่องเตือนใจให้รำลึกถึงความดีที่ท่านเหล่านั้นได้สร้างไว้ และที่สำคัญคือ ท่านได้กระทำตนเป็นแบบอย่างให้อนุชนได้ดำเนินรอยตาม